ฮะ เดีย กัดวะ ย่อยๆเลย อู้แต่แซ่บ กินเบิ่งดูแซ่บบ่
그냥
มาคือยังอ่ะ <laughs> คือเนี่ยกดจะเยอะเลย มาคนละคำ สุสะ สุสะ เอาแม่ ธรรมชาติแท้
ไอ้จอบไม่ใช่
แซ่บ นี่อันนี้หวานแล้วก็ตัวมดขึ้นนะทุกคน ไปเลยเด้อ
Nawnae lavcawv taq-eu teumirnae tiqghaq maqgaq nya. Gaqma dmrma-aer hawni, nawq taef nae mawrlar nya.
สบายดีทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง AKHA ZAMI ตอนนี้คือหลังคาของเราก็ตัดแล้วหมดแล้วเด้อ ต่อไปก็สิได้ก่อเฮือนกันแล้วเนาะทุกคน ก่อแบบมื้อละน้อยมื้อละน้อยไป แต่ว่ามื้อนี้คือเฮาสิมาเอาผึ้ง น้ำผึ้งป่าเนาะทุกคน เพราะว่าอยู่แคมป์อิหยังก็ อยู่ใกล้เฮือนเฮานี่นะ กำลังขึ้นเนาะ ก็เลยว่าให้อาข่าน้อยเอาผึ้ง เฮาสิกินน้ำผึ้งกัน เดี๋ยว อิหยังก็มิ่ม <laughs> เดี๋ยวบ่ฮู้ว่าสิมีน้ำผึ้งบ่ ไปเบิ่ง นี่ อันนี้จะเป็นทางข้างเฮือนเฮา แล้วก็อันนี้จะเป็นป่าของเขา แล้วเฮาสิไปเอาผึ้ง เอามิ่งกัน มิ่ง
เซลเนี่ยมีตู้
ฮะ อุ้ย บ่มีกะ บ่มีน้ำกะเมีย
没有没有。
เดี๋ยวยันมาตอด
ไอ้ชน ไอ้ชนเพื่ออะไร เพื่ออะไร
นี่ทุกคนอยู่เทิงหั่น อยู่ไสบ่เห็นดี เฮ้ย เด็ดดำ นี่ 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 ออกมาแล้ว ออกมาแล้ว มีบ่ หึ มันบ่ตอดอะไอ้
我不知道。
<laughs> ย่าน ย่าน ย่านผึ้ง โอ๊ย ย่านผึ้งตอม อุ๊ย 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 โอ้ มีน้ำ มีน้ำผึ้ง น้ำผึ้งเหลืองๆ อ้าย
ลงมายัง
มีน้ำเหลืองๆ สิแน่ นี่คือสิมีน้ำหลายแหละ เดี๋ยวเอาลงมาสิแตงหมดบ่ได้เลย ไปทางพุ้นก่อน ย่านมันมาต่อย เอา คือบ่ตัดลง
น้องตัดแล้ว
<laughs> ตัดแล้วก็หนี
เราบ่ยืนเลย เราบ่ยืนเลยทำ
นี่ มีซาปลาบักหลายเนาะ อันนี้ก็ซาปลาเด้นี่
ซาบักหลาย ตัวนี้ เห็นบ่ นี่ซา
ก็ซานี่ก็คือกัน โอ้ นี่ซาปลา ซาปลา ตอนนี้คือเฮาสิเอาผึ้งมิ่ง แต่ว่ามันบ่ไป ลายมันบ่ไป <laughs> ฮะ ขอมา
เอาไปติดอยู่
เอาผ้าก็ติดไว้อยู่หั่น <laughs> เบิ่ง
ไอ้โซตาลาโซ <laughs> อย่ามานะ โซนะ <laughs> โซน โซน อย่ามา อย่ามา
โอ้ หลายเลย โตมัน มันบ่หนีเทื่อ ฮะ เดี๋ยวอะ กัดวะ บ่แม่นว่ามันตกหมดแล้ว
เอาอยู่บนไหน เอาล่มเลยเนาะ
เออ ตัดล่มแล้ว เอามันกลับคืนมาแล้วดู กลับคืนอยู่บ่อนเก่ามาแล้ว เจ้าคือ เจ้า เจ้า ได้แล้ว
มันตกไปหั่นแล้ว
ก็ว่ายาวๆ แล้วเมื่อกี้น่ะ เอา ตัวเป็นน้ำหันตกแล้วนะ
ตัวเป็นน้ำ อันนี้เป็นน้ำน่ะ เป็นน้ำ เพิ่นสิไปอยู่กล้องจักเทื่อนี่คือ
อ๋อ เมื่อกี้แม่นอีหยังซะละ เฮ้ย อ๋อ กิน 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 กินเด้อ กินเด้อ
มันก็ไปอยากแค่ไหนวะ
ก็ไปอยากแค่ไหน ฮะ เบิ่งมา ต้องลองกินเบิ่งนะ อ้าย จะแซ่บ จะแซ่บ ป้า ย่อยๆ เลย อู้ แต่แซ่บ กินเบิ่งดู แซ่บบ่
คือหยังอะ
มาคือหยังอะ <laughs> คือเด้อ กดจะเยอะแล้ว บ่แซ่บ วันนั้นกินคำบักใหญ่เลย เฮ้ เฮ้
โอ้โห
โอ้ เห็นไหม มันกำลังย่อยๆ อยู่
เอาไปย่อยยังเลียแล้ว
เบื่อแต่ว่า มาคนละคำ สุสะ สุสะ
อันนี้บ่แม่นคนละคำแล้วนะ ใหญ่พอแล้วนี่
คนละสองคำ มาลองไป ให้ลองเบิ่งมา
กัดเอา
กัดเอาแม่ ธรรมชาติแท้ๆ แซ่บ เอาแซ่บ
โอ้ เนี่ย แบบนี้นะ แซ่บนะ
แบบอื่นอะ
นี่ตัวนี้นะ แซ่บนะ กัดนิดนึง
มาชิไหลมั้ยล่ะ
ฮะ ไปอายุอะไรวะ
ได้ปะ ให้เขาเจ้าซิมหมดเลย
ย้อยออกมาหมดแล้ว
เฮ้อ กัดเลย คำใหญ่แม่
หวาน
เด็กน้อยสองคนให้ยักก่อน ค่อยเอาให้ตำหลัง
บ่กินละ เดี๋ยวยัดน้ำลาย
อ้าว กินอีกสิไปหยัง อู้ แซ่บทุกคน เขาไปเอาอยู่ข้างบ้านนี่นะ นี่ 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 อยู่ป่านี่ เอากัดอีกบ่
บ่กัดละ
พอแล้ว นี่เหรอ ฮะ นี่เหรอ แล้วแต่ แล้วแต่ ก็กดละ แล้วแต่ ตุลา ฮะ ตุลา อาบู แล้วแต่ ฮะ แล้วแต่ แค่ทีละ เฮลามา กดละ บิซาเบอร์ แล้วแต่ เอาไอ ตุลาละเลย แล้วแต่ ก็แท้ แท้ทีละ อาจีเมียก่อ ตุลา What? <laughs> ตุลากันหลายสุด <laughs> จะแท้ จะแท้บุ เอ้ย <laughs> นี่ เฮาสิกินอีก <laughs> ที่เหลือมันเฮาสิกิน ทุกคน ตอนนี้คือเฮากินน้ำผึ้งแล้วหมดแล้ว แล้วก็สิไปเอาโตที่มันตกหั่น บ่ฮู้ว่ายังอยู่บ่ ลองเข้าไปเบิ่ง เบิ่งว่ามีบ่ ตอนนี้คือเฮาสิไปเบิ่ง อุ้ย มันตกอยู่หั่น โตนั่นขึ้นมาเลย <laughs> โตมดส้ม เฮ้ย ไม่ใช่ของสู <laughs> มดส้มมันขึ้นมาหมดเลย บอกไหม อุ้ย โอ๊ย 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 ออกไป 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 ไว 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 อันนี้จะเป็น คิดว่านี่เป็นน้ำ บ่แม่น เป็นน้ำผึ้ง บ่แม่น โตเปล่า แล้วก็ยังมีโตอัน นี่ โตผึ้งน้อยๆ อ่อนๆ ลูกมันหั่นนะ โอ้ย ตก โอ้ย โตมดนี่นะ นี่ เคลียร์ออกหมดก่อน นี่ อันนี้หวานแล้วก็โตมดขึ้นนะทุกคน ไปเลยเด้อ